You think maybe see the lampa
Yeah, they แรมนาทีนึงอ่ะอืม
Ja, jättebra. So Philly not come back? Philip?
In the end
I don't see it.
ทุกคนเมื่อนี้อุณหภูมิอยู่ที่สี่องศานะคะ หิมะละลายหมดแล้วนะคะทุกคน แต่ก็มีลม ลมวีวีนะคะ เมื่อนี้ข่อยเอาขยะมาถิ่มสามรอบแล้วค่ะ ยังบ่แล้วอยู่ยังอีกรอบหนึ่ง ขยะเยอะมาก ขนาดข่อยหยุดแค่เสาร์อาทิตย์สองมื้อเองนั่นแหละค่ะบรรยากาศลมแรงๆ <laughs> บรรยากาศที่ทำงานรถบ่หลายนะคะเมื่อเนี่ยลูกค้าบ่หลายปานใดแต่ย้ำแต่อ่าตอนเปิดห้างลูกค้าหลายนะคะ เขามาซื้อขนมปัง กินอาหารเช้า ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าโมงเช้าก็เลยบ่ค่อยมีลูกค้าปานใด
Must can be snow, see, ice, water.
มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งไปรับนะคะ เพราะว่ามื้อเช้านี้นะเราเอารถนะไปเบิ่งอ่างานเขาให้เราไปเฮ็ดเอ่อคอกไก่ว่าซั่นค่ะ <laughs> นั่นแหละ วันนี้ก็เลยอ่าเที่ยวรับเที่ยวส่งข่อยมื้อนี้นะคะ
I'm gonna take a
อืม
Yes.
Hur mycket kostar den?
Fyra stycken. Gissa is två strumpor.
โอเค
Mm. Is ninety-nine för alla.
อ่าฮะ
Very cheap.
พ่อใหญ่เราซื้อถุงเท้าไหม
Varför man tycker det?
ว่าสี่คู่น่ะเก้าสิบเก้าซั่นค่ะเพราะว่า <laughs> ไอ้ไอ้เจอ เอฟ ซี about
C, F, C, C. Banan, banan.
ถุงเท้าถุงเท้าที่ที่เอ่อข่อยซื้อในอินเทอร์เน็ตอะเราใส่แต่ว่า
Banan.
เวลาเราย่างเราเรามันสิยานออกเลยค่ะทุกคนตลกตลก I talk about is <laughs> กับ
Jättekonstiga.
แล้วว่าถุงเท้าแปลก
Sawadee
แปลกว่าซั่นค่ะทุกคน
F C. I buy new socks. It's ten years ago.
เออโอเควันนี้ข่อยสิกินเอ่อแกงหน่อไม้ข่อยแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ เพราะว่าเหลือหลายนะคะข่อยแกง หลาย
This, I think this is yours.
Yes, I buy uh, from the children, you remember?
See? See? <laughs> Very small.
<laughs> ใส่แล้วมันบ่อยู่ตีนนะคะ มันก็จะยานออกทั้งหน้านะ คะ
Jag måste prova.
อืม โอเค มาค่ะทุกคนมากินแกงหน่อไม้เหลือแต่มื้อวานนี่แหละค่ะ อุ่นแล้วฮ้อนๆแซ่บแซ่บค่ะทุกคนข่อยใส่ข้าวเบียร์หลายๆมันก็เลยเป็นแซ่บ <laughs> แต่ว่าข่อยข่อยเฮ็ดเผ็ดนะคะ เมื่อวานนี่ข่อยใส่น้ำพริกหลาย อืมลวกปากข่อย มือข่อยคือ ข้าวเหนียวติดข้าวเย็นอุ่นนะคะทุกคน เดี๋ยวข่อยไปทาเนยกัน ค่ะเอาเนยทามือจังค่อยเข้าบ่ติดมือนะคะ อ่ะนี่ค่ะ เห็นบ่คะบ่ติด <laughs> แซ่บ แกงมันเผ็ด เอ้ย แกงมันร้อนนะคะ <laughs> ค่อยกินซ่าๆ พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วสิต้มไส้กรอกค่ะทุกคน
Good, you have bread.
Not bread, I take for my um, hand because
Jaha, why not take olivolja är bättre.
uh, s- uh, sticky rice is stick me.
Jag måste hämta.
ค่ะกินข้าวกับแกงหน่อไม้อิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งสู่ชีวิตในประเทศสวีเดนนะคะ ค่ะมื้อนี้อากาศอยู่ที่อ่าสามองศานะคะ ตอนที่ข้อยอยู่ที่ทำงานตอนนั้นก็อ่าสิบเอ็ดโมงเช้านะคะก็สี่องศา ตอนนี้ก็สี่โมงแลงอยู่นี่ก็สามองศานะคะทุกคนก็บ่หนาวคักนะคะ แต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ก็หนาวคือเก่าอะค่ะทุกคนเพราะว่าจะมีลมมาวีวีมานะคะก็เลยเฮ็ดให้หนาวแรงนะคะ แต่ว่าอ่าหิมะอิหยังก็ละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ต่อไปก็จะเข้าฤดูอ่า springtime นะคะ ฤดู springtime ใบไม้ดอกไม้ก็จะผลินะคะ ทุกคนก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วตอนนี้บ้านเราเป็นจั่งใดคะ อากาศหนาวหรือร้อนคะ แต่ว่าคิดว่าไปทางร้อนพู้นล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเมืองร้อน ฤดูหนาวแทบจะบ่มีเลยนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วอ่าข้อยก็ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอ่าของเราทุกมื้อนั่นแหละค่ะ ได้เบิ่งข่าวตลอด แต่ก็มีแต่ข่าวที่เฮ็ดให้หดหู่ใจนะคะ บ่ว่าจะเป็นข่าวอ่าทำร้ายร่างกาย ฆ่ากันฟันกันแทงกันฆ่าหมกป่าหมกหยังไปจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละอ่าเบิ่งข่าวยามใดก็อ่าหดหู่ใจนะคะ แต่ว่าอยู่ประเทศสวีเดนนี่ก็น้อยมากค่ะ เรื่องข่าวอ่าแบบจั่งซี้นะคะ แต่ถ้าอ่าส่วนมากที่มีข่าวแบบนี้ก็จะเป็นคนอ่าทางอื่นนะคะมาประเทศอื่นพวกอ่าอพยพจั่งซี้นะคะ ก็จะมาอ่าเฮ็ดให้อ่าวุ่นวายมาทำความวุ่นวายจั่งซี้นะคะมาอ่าสร้างปัญหาว่าง่ายๆเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคนสวีเดนอีหลีน่ะแทบจะบ่ค่อยมีเรื่องอ่าผิดกันฆ่ากันอิหยังซี้เลยนะคะ ก็จะมีอ่าคนอ่าทางอื่นนะคะที่มาอ่าเฮ็ดให้ประเทศสวีเดนน่ะมีปัญหาเกี่ยวกับอ่าชุมชนอ่าความเป็นอยู่จั่งซี้นะคะ คือจั่งช่วงที่ข้อยไปอยู่อพาร์ตเมนต์น่ะค่ะ ก็จะมีแต่คนอพยพนั่นล่ะค่ะที่อ่ามาจอบเบิ่งข้อยนะคะมาอ่าบ่แม่นมาจอบอ่ามางัดห้องข้อยจะเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ <laughs> นั่นแหละนะคะ แต่ว่าประตูเขาดีนะคะ ทุกคนเขาก็ใส่ไขควงนะคะข้อยก็ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะข้อยเปิดไฟนะคะทุกคน นั่นแหละเขาก็เลยแล่นหนีนะคะ นั่นแหละก็อ่าอยู่ไสก็บ่ปลอดภัยดอกค่ะ แต่ว่าประเทศสวีเดนก็จะเรื่องอาชญากรรมนี่จะน้อยมากนะคะ แต่บ้านเราน่ะเปิดเบิ่งข่าวยามใด โอ๊ย ทุกมื้อนะคะ ทุกมื้อทุกหยังมีตั้งแต่ข่าวอันเดียวนะคะทุกคน นั่นแหละเพราะว่าบ้านเราน่ะเป็นอ่าบ้านที่เมืองที่แบบว่า อ่าคุณภาพชีวิตน่ะยังบ่ทันได้ดีนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นคนทุกข์ยาก คนจน แล้วก็ติดยาจั่งซี้นะคะที่อ่าก่อความวุ่นวายอ่าฆ่ากันฟันกันนะคะ แล้วก็เป็นอ่าเรื่องชู้สาวจั่งซี้ก็มีเยอะนะคะ นั่นแหละนะคะ แต่อยู่ประเทศสวีเดนนี่คันอ่าครอบครัวไผใช้ความรุนแรงซี้เขาก็จะให้อ่าแยกกันเลิกกันแล้วก็อ่าลูกเต้าจั่งซี้รัฐบาลเขาก็จะเอาไปเลี้ยงไปดูแลนะคะ ถ้าพ่อแม่ผิดกันทะเลาะกันบ่ว่าจะเหตุผลหยังก็ตาม เขาจะบ่ให้พ่อแม่น่ะมาทะเลาะกันต่อหน้าลูกต่อหน้าเด็กน้อยจั่งซี้นะคะ ก็ดีนะคะ ลูกเด็กน้อยจะได้บ่อ่ามีความรู้สึกเอ่ออ่าหวาดกลัวเวลาที่ผู้ใหญ่ทะเลาะกันอิหยังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะคือข้อดีที่ประเทศสวีเดนเขาอ่าปกป้องอ่าเด็กน้อยนะคะทุกคนนั่นแหละ แต่บ้านเราน่ะพ่อแม่ตีกัน ลูกไห้ลูกร้องอยู่อ่าคันไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ว่าเรื่องผัวเรื่องเมีย เรื่องของครอบครัวเรื่องผัวเมียผัดว่านั่นล่ะค่ะคือกฎหมายแตกต่างกันนะคะ ประเทศสวีเดนถือว่าเป็นประเทศที่สงบสุขอยู่อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะทุกคน เสียงพ่อใหญ่ฝรั่งแฮมตะเวียด โอ้ยแต่ลิตนแท้
Long dude.
<laughs> ฉัน I'm dead สักทุกคนฉันตายแล้วสันอันนี้
Ja.
<laughs> Take it easy
Yes, very easy.
<laughs> เออค่ะทุกคน Ska du äta?
Nej.
อืม
See? I'm gonna stay under that.
อืม
Oj, easy.
Har du startat nu?
Om den ramlar ner kan du hämta.
Ramlar ner?
It's falling down.
Igen.
If they do.
โอ้ยแน่ Nej.
<coughs> Åt mig.
พ่อใหญ่แล้วน่ะเอาเอา
Ja, then you can make video.
<laughs> เอาท่อนฟืนนะคะ
Mm.
อ่าไปค้ำรถนะคะแล้วจะซ่อมรถอ่าที่เกี่ยวกับอ่าเกียร์บล็อกแล้วนั่นแหละค่ะ
Mm.
อ่าเวลาที่เราเข้าเกียร์แล้วมันกระตุกนะคะ เราจะต้องซ่อมเพื่อว่า
Mina verktyg.
เราอยากที่จะเอาไปตรวจสภาพให้ผ่านนะคะแต่ก่อนไปตรวจเกียร์บล็อกบ่มีปัญหาค่ะทุก คน
We forget this one.
Yeah, from uh, Christmas.
Yeah. You can have now.
<laughs> I don't forget, but I lazy to add that.
Okej.
<laughs> Mm. You can have honey.
Ja, inte nu.
นั่นล่ะค่ะแต่ก่อนไปตรวจสภาพก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วอย่างเดียวพอซ่อมเสร็จแล้วบัดนี้มื้อนั้นเราไปลองรถอ่า อ่าเกียร์กระตุกว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นแหละถึงไปตรวจก็ต้องอ่าก็บ่ผ่านอีกก็จะเสียเงินถิ่มให้ซื้อนะคะ ก็หกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยนะ คะค่าตรวจสภาพ
Ja, jag visar i
แล้วก็เลยสิพยายามที่จะซ่อมให้มันแบบว่าบ่มีปัญหาบัดนี้จั่งค่อยสิเอาไปตรวจค่อยบ่เสียเงินว่าซั่นค่ะ นั่นแหละค่อยบ่เสียเงินถิ่ม <laughs> เอาละค่ะทุกคนนี่แหละ ความยากเรื่องอ่าการจราจรเรื่องรถเรื่องลาในประเทศสวีเดนเนี่ยเขาก็จะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเพราะหยังเพราะว่าถ้ารถเราสภาพบ่ดีมันก็จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบ่แม่นว่าจะเกิดอุบัติเหตุต่อเราคนเดียวอาจจะเกิดอุบัติเหตุอ่าต่ออ่ารถร่วมทางร่วมถนนจั่งซี้ก็ได้นะคะนั่นแหละเขาก็เลยมีกฎหมายให้
And then Madame Pompadour come to Sweden.
<laughs> อันนี้ I talk about นะคะ <laughs> เรามาแซวข่อยนะคะแล้วมาดามปอมปาดูคำทุก
I don't worry. You must take careful because it's, it's Cadillac.
<laughs> โอเค <laughs> เอาละค่ะนี่แหละก็คือกฎหมายที่เคร่งครัด มากๆนะคะเกี่ยวกับกฎจราจรในประเทศสวีเดนนะคะ
Ja, jag var för snabb och snabbare.
นั่นแหละ
Oj, vilken...
<laughs> บ้านเฮาน่ะ
Vilken ta öl.
อ่าว่าแต่ซ่อมได้ซ่อมขี่ได้จั่งซี้ก็ก็ขี่ไปเลยนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าอยู่นี่น่ะบ่ได้นะคะ
Mm. Hostar lite, jag vet inte varför. Du också.
อืมโอเค I gonna say bye bye to เอฟ ซี
Jaha.
ค่ะ
Varför?
ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้
Bye bye.
อ่ะอันนี้
Bye bye, สวัสดีครับ See you next video. <laughs> Mm.